กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ งานดีมาแล้วบุก store ไทยทั้ง iOS และ Android เนี่ยพร้อมโค้ดแจก store ไทยล่าสุดเลยนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทั้งหมดนับ มีทุกเกมเป็นทางเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุ้งนิ่งเวฟเซสโลคาบาฟจีฟรีไฟอาวีมิชชั่นทุกวันของไคเซเรียลเกมเชนในแพจากวันลองล็อกทุกเวอร์ชันและอีกเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักเราได้ โอท็อปอัพ ดอท คอม นะมีเยอะแยะมากมายนะโดยเฉพาะเกมบอลเพียบเลยนะ แล้วก็ฝากด้วยซอนเซเว่นไนท์นะครับตู้ใหม่จะมาแล้วนะตู้แฟด นะโคตรเทพเลยนะทุกคนต้องเติมนะ เพื่อจะเอา ซี หก นะใครทำได้ก็ ขยับอารีนานะแน่นอนนะประมาณนี้แพ็คตามนี้เลยนะยิ่งเติมยิ่งถูกต้อง โอท็อปอัพนะเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิม นะครับนะ อัปเดตรัวๆเลยนะเซเว่นไนท์ ช่วงแรกไม่มีอะไรนะ ช่วงหลังนี่กระจาย หมายครับผมเกมนี้บุก store ไทยโคตรไวเนี่ย อืมมันไปอยู่ store นอกมาแล้วก็ เข้ามา store ไทยแล้วนะก็ภาพสวยแต่ต้องได้ตัวละครดีๆหน่อยนะครับ อืมพร้อมโค้ดแจกนะครับเดี๋ยวมาใส่โค้ดกัน ก็น่าเล่นแหละงานโมเดลมีเอกลักษณ์นะครับผมภาพมันก็เป็นแบบสไตล์ฝรั่งนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ อ่านี่ก็ลุยต่อนะฮะ นี่ครับตัวนี้ กิฟฟอนลมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กิฟฟอนเนี่ยนก ก็มีคนแค่นั่งนะครับ ต่อสู้ ได้ง่ายๆสบายๆ ภาษาไทยน่าจะไม่มีนะครับผมว่า เดี๋ยวรอดูตอนอัปเกรดนะ เสียหายขออภัยด้วยครับเพราะโอ้อากาศ เปลี่ยนแปลงมากตอนนี้ <laughs> ไม่สบายเลย เเมื่อวานยังร้อนเลยวันนี้หนาวเลย ตื่นมาผมเสียเป็นอย่างนี้เลย ไปลุยต่อนะไอ้ตัวอันนี้ตัวทองนะครับผมแจกมา นี่ใส่อุปกรณ์ไป ง่ายๆ เน้นตัวนี้นำร่องก่อนนะเหมือน store นอกนะ ความเป็นหนึ่งตัวทองสอง skill ดีนะประมาณนั้น ที่เหลือก็ใส่โค้ดแล้วไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวไหนครับโอ้แต่ว่าโค้ดใช้ได้อยู่นะแต่ว่า ไม่รู้ว่า เปิดเซิร์ฟไทยนี่ แจกเยอะหรือเปล่านะครับจะได้ประมาณสักยี่สิบใบไหมนะประมาณนั้น ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะใส่โค้ดได้ครับ บอกเลยแนวนี้ไม่ต้องรี ไปแบบเร็วๆเอาให้ตันนะครับ ไป วัดดวงข้างหน้า นี่ตอนนี้ต้องใช้ ธนูก็ดีนะครับธนู ใช้กิฟฟอนไปก่อน เฮ้ยนึกว่าตายซะแล้ว อ่านะครับหนึ่งขีดหนึ่งได้นี้ครับผม อันนี้หนึ่งขีดสี่แล้วนะฮะ เลือกสอนยัง ยังนะครับผม ไปต่อครับ ประมาณหนึ่งขีดห้ายังไม่เลือกสอนเจอบอสก่อนนะฮะหนึ่งขีดห้า บอสตัวไปเลยทำไมแนว แนวตั้งมาเยอะจังเหรอผมไม่เข้าใจนะแนวนอนมาบ้างอันนี้เล่นแนวนอนก็ได้นะถ้าถ้าเป็นแนวนอนก็ เล่นเพลินๆได้นะ เล่นรอเกมหลักกว่าจะเปิด โอเคเรียบร้อยเอ้านึกว่าข้ามนี่ครับโอ้โหอย่างกันในคลอส <laughs> ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเติมครั้งแรกด้วยดูดูทรงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เติมได้นะตัวนี้เก่ง store ไทยแล้วไม่เหมือน store นอกนะ ดูดิแปลงร่างปีศาจได้ด้วย เหมือนจะเด้งเลือดด้วยนะเห็นไหม เฮียศูนย์จุดเก้าเก้านะฮะ บอกเลยเจอจับไปได้เลยนะฮะงานดี ถ้าใครได้จริงจังนะ นี่ได้แล้วสิบใบนะผม ยังไม่ใส่โค้ดได้สิบใบ อ่านี่ก็ โอ้น่าจะเป็นตัวแจกดูทรง อืมชัดเจนอุ้ย S บวกนะฮะ อุ้ยผมว่าตัวแจกว่ะ ผมก็จำไม่ได้เนาะ store นอกมันอะไร ผมว่าตัวแจกนะตัวนี้ S บวก ไม่งั้นมันไม่สอนเราขนาดนี้หรอก เราต้องใส่โค้ดแล้วเปิดเองนะครับผม อ่าปล่อยไปก่อน ลุย ลงไป ลงไปให้ครบนะฮะ โอ้กลางลูกหมูด้วยครับ โอ้ยตัวนี้โหดจัด damage พุ่งปี๊ดเลย โอเคเดี๋ยวออกไปใส่โค้ดนะครับผม อ่า setting ตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้ นี่ไง gift code ง่ายๆเลย แป๊บนึงนะ โค้ดก็ง่ายๆครับ วี พี หก เจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า เนี่ย อันนี้ก็พับจอได้แล้วก็เล่นต่อเรื่อยๆ เจ็ดเจ็ดนะ ได้แล้ววะโอ้โห พัก <laughs> คือไม่เข้าเลย นี่ครับเข้าแล้ว ได้อีกสามใบนะ ผมว่าน่าจะประมาณสิบใบแหละ อ่าได้อีกสองนะครับ ผมว่าเกมนี้ผมว่าเล่นเพลินมากนะ สนุกดี อันนี้ได้ทรัพยากรนะครับ ไม่ค่อยอยากได้ อันนี้ก็ อันนี้น่าจะเป็นใบพิเศษแล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับผมอันนี้ ก็ผมว่าน่าจะไม่เกินไม่น่าเกินสิบใบนะผมว่า เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องรีก็ได้ครับอย่างนี้ วัดดวงเอา โอ้โห โอ้ยสโตร์ไทยแจกน้อยจัดเลยนะครับผมเดี๋ยว สิบใบไหม อ๋อนี่มีให้เลือกหนึ่งตัวครับ ใบนี้เลือกได้นะครับ โอ้โห ถ้าเป็นผมก็จะเลือกตัวซ้ำนะฮะ ทำดาว โอ้โหนี่ไม่ใช่ นี่ครับเปิดตรงนี้ โอ้โหมีอยู่เจ็ดอันนี้อ่ะ ไม่เป็นไรครับใช้เพชรเปิดนะครับเพราะมันแจกเพชรโอ้โหกูจะเป็นลมเนี่ย <laughs> ต้องไปหาอีกสามเลย อ่าได้ตัว S มาโอ้โห ตามจริงต้อง S บวกนะครับผม อ่ะมาลองทีละใบนะตอนนี้ เซ็งเลย เข็มปี ช่วงนี้น่าจะหมดความเค็มแล้วนะนะฮะ ปีละกาผมต้องเฉิดฉายแล้ว ดูดิ โอ้โหขนาดทีละใบไม่เห็นออกทองเลย จบแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะเรามีใบเลือกตะกี้แป๊บๆตะกี้แทนที่ผมจะเลือกอยู่ไหนวะ นี่ฮะนี่นี่ตรงนี้ได้ โอ้ยเอาตัวเนี้ยตัวซ้ำได้ครับ เทพเปิดสูตร แทง เวทโอ้ไม่เห็นมีตัว อืม อันนี้ไหม เสือไหม เจ๊เหรอ เก่งมาวะเนี่ยไม่รู้แล้วเอาไว้ก่อน เฮ้ย มันไม่ใช่ตู้เลือกเอ้ยมันไม่ใช่ใบเลือกเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เนี่ย <laughs> อ๋อมันต้องกดตรงนี้ก่อนโถ่เอ้ย เดี๋ยวนะ เอานี้ก็ได้วะ เจตัวเดิม นู โอ้กิงกือผีเสื้อไม่น่าสนใจเว้ย แต่ละตัว อืม รูปร่างโมเดลอันนี้แหละเท่จัดแล้วนี่ เอาอันนี้แหละ จัดไปหนึ่งตัว น้องๆก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนแบกนะครับของพี่ก็ ใส่ไปเลยนะผม ปาบปาบปาบนะฮะ เอาตัวเดียวเนี่ยแบกเพราะทรัพยากรที่เราใส่โค้ดก็ได้เต็มเลย อ่านี่ตัวใหม่ผมเนาะ สินิดนึงนะ มา ระบบมีนะกี่วงกี่วอมีหมดเลย เอาออกให้หมดจึกจึก เหลือแต่ตัวใหม่นะ อ๋อต้องติ๊กด้วยนะครับ ทำไมติ๊กไม่ออกนะนี่ตัวใหม่เรา อันนี้ออกไป นี่แค่นี้ครบนะครับผม อ๋อตัวลงหลัง โอ้ล้วงหลังเหมือนจะเบาอ่ะท่านดูดิ โอ้นักข่าวสาเลือก เหมือนจะเบานะ เออเหมือนไปแล้วจะโดนกระทืบด้วย เดี๋ยวดูหัวส้มทำอะไรได้ ลูกไฟหล่นลงมาเนี่ย ก็ดาบคู่ที่ผมเลือกก็เป็นเก็บแนวหลังนะครับ จะต้องแข็งแกร่งนะ อัพเยอะๆด้วยนะครับ ก็ตัวละครโมเดลเอกลักษณ์รูปภาพสวยดีนะน่าเล่นบุกสโตร์ไทยและทางเอสแลนดอยเนาะ ก็ไม่ควรพลาดก็เอาไปเล่นกันก่อนแล้วกันเนี่ยเกมหลักเรายังไม่มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ